สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ มาดูกันว่าสัปดาห์ที่
จ้ะ
ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดวันพุธกลางวันจะดวงดีเรื่องอะไรนะครับ อืม ก็เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองอีกแหละนะครับ
ได้ทำบุญ
แต่ว่าน่าจะตีความได้สองด้านนะครับ ด้านหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับ ก็อาจจะหมายถึงเป็นสัปดาห์ที่ถ้าคุณใจบุญสุนทานนะครับ ไปทำบุญทำทานนะครับ หรือบริจงบริจาคนะครับ ไปช่วยเหลือ เช่น ช่วยเหลือโรงพยาบาล ช่วยเหลือคนที่เป็นปัญหาโควิดนะครับ หรือการบริจาคการกุศลอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ บุญกุศลเหล่านี้น่าจะนำกลับมาสู่ตัวคุณนะครับ ทำให้คุณโชคดีนะครับ นั่นคือความหมายหนึ่งที่ถ้าคุณทำในสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือว่าคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังเดือดร้อน คุณอาจจะมีปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของเงินทอง อาจจะเป็นความช่วยเหลือด้านอื่นๆก็ได้ การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะโฟกัสหรือชัดเจนไปที่เรื่องของการเงินนะครับ ถ้าคุณกำลังเดือดร้อนอยู่สัปดาห์นี้
อืม
คุณจะเจอคนที่มาช่วยคุณนะครับ อาจจะมีอัศวินม้าขาว หรือใครสักคนที่ใจดีมากๆนะครับ เข้ามาแก้ปัญหาให้และช่วยเหลือคุณนะครับ คุณเดือดร้อนอะไร คุณไปลองมองหาใครนะ จะต้องเจอคนที่คุณช่วยได้ ที่ช่วยคุณได้แน่ๆนะครับ ก็เรียกว่าเป็นด้านดีถ้าเกิดคุณเดือดร้อนนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าสิ่งที่คนเกิดวันพุธกลางวันต้องระวังคือเรื่องอะไรนะครับ
พุธกลางวัน สิ่งที่ต้องระวังมันเป็นไพ่แถมโทษทีลืมเอาออกจากกล่อง
<laughs> แปลว่าคุณต้องระวังของแถมนะฮะ
สิ่งที่
<laughs> ระวังของพวกโปรโมชั่น
นี่ค่ะเออสิ่งที่คุณ
ก็ระวังใครมาหา คนเก่าๆ
อาจจะ
คนเคยคบกันมานาน
มันอาจจะเป็น ใช่ค่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เอ่อเพื่อนเก่าๆมาขอความช่วยเหลือหรือแฟนเก่าที่เลิกล้างกันไปกลับมาหา
รีเทิร์นกลับมา
ซึ่งอันนั้นแหละมันจะนำมาซึ่งความโชคร้ายของคุณเพราะบางทีเนี่ยคนที่เขาห่างกันไปนานแล้วไม่ว่าจะเพื่อนหรือว่าแฟนเนี่ยอยู่ดีๆกลับมาหาส่วนมากมันจะมีวัตถุประสงค์เคลือบแคลงแอบแฝงมานะบางคนก็คืออาจจะมาขอยืมเงินมาขอความช่วยเหลือมักคือใช้อาศัยความสัมพันธ์เดิมๆที่มีต่อกันเนี่ยมาขอความช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะเดือดเนื้อร้อนใจหรือเจอกับความเรื่องยุ่งยากเนี่ยมันจะมาจากคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนเพื่อนเก่าที่ทำงานหรือแม้กระทั่งแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม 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 ครับ อืม อืม
หรือมันหมายถึงว่าคุณ อาจจะต้อง เหมือนไปดูแลคนอื่นเขาอยู่ตลอดเวลาทำให้แบบว่าคุณเองเนี่ย
อืม
เหมือนคุณต้องดูแลเขาอะแล้วบางทีคุณอาจจะไม่ซึ่งการดูแลเขานั่นมันก็คือคุณก็ต้องใช้อาจทั้งกำลังกายกำลังใจแล้วก็กำลังเงินเข้าไปช่วยเหลือดูแลอะไรเขาก็คือต้องระมัดระวังเรื่องที่คนเก่าๆจะเข้ามาติดต่อคุณแล้วก็นำความไม่สบายอกไม่สบายใจมาให้คุณนะคะ
อืม อืม บางทีมันอาจจะพยายามบอกคุณว่าระวังเรื่องญาติพี่น้องหน่อยก็ได้นะครับ
อืม
ปกติคนที่ไม่เจอกันมานานเรามักจะดีใจเนาะเจอไม่เจอเพื่อนเก่ามานานไม่เจอ
ใช่
แฟนเก่ามาอาจจะมีเรื่องของถ่านไฟเก่าอะไรเงี้ยนะ
ใช่
ซึ่ง
ซึ่ง
โดยทั่วไปมันมักจะเป็นเรื่องดีนะแต่ว่าบังเอิญคราวนี้อาทิตย์นี้มันอยู่ในด้าน
เขาอาจจะมี อืม
ดวงร้ายของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับก็แปลว่าอาจจะเจอแล้วไม่ค่อยดีอย่างนั้นละกันนะครับ
ใช่ เจอแล้วเดือดเนื้อร้อนใจอย่างน้อยเราก็อาจจะทุกข์ใจขึ้นมาต้องใช้เงินใช้ทอง
หรือ อ่าเนาะ ก็ ดีใจก็ดีใจไปนะครับแต่ว่า เตือนตัวเองไว้หน่อยแล้วกันระมัดระวังว่าเอ๊ะเขามาดีหรือเปล่านะครับ
ต้องระวัง ค่ะ ค่ะ
ส่วนด้านที่ดีของคุณแน่ๆก็คือคุณจะ
หกเหรียญ
ควรจะช่วยเหลือคนอื่นแล้วถ้าคุณอยู่ในสถานะที่ช่วยได้นะครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นกุศลและเป็นบุญแล้วก็เป็นนำโชคมาให้กับคุณนะครับส่วนถ้าเกิดคุณกำลังเดือดร้อนนะครับคุณจะพบคนที่ช่วยเหลือคุณนะครับก็ขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันโชคดีนะครับ